สวัสดีครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand นะครับ วันนี้ผมมายืนอยู่พื้นที่หมู่สอง บ้านพลุกกง อำเภอเทพา จังหวัดสงขลานะครับ ก็มาพื้นที่ธุรกิจของเสี่ยนัทนะครับ ก็เป็นธุรกิจรับซื้อน้ำยางนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องชาวอำเภอเทพา และอำเภอใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นนาทวีหรือสะบ้าย้อยนะครับ ที่นี่รับซื้อน้ำยางสดนะครับ ก็ชื่อเศรษฐสิรินะครับ ก็น่าบริการหลายท่านมาแล้วนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้วันนี้นะครับเลิกงามยามดีรับรถตักของ XCMG รุ่น LW หนึ่งแปดหก FV มาใช้ในธุรกิจ ก็คือจะเพิ่มธุรกิจนะครับ ก็นี่แหละบ่อน้ำยาง ก็พี่น้องชาวอำเภอสะบ้าย้อยก็น่าจะมาส่งน้ำยางที่นี่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เปิดใหม่เร็วๆนี้เครื่องชั่งพร้อมแล้วนะครับ นี่เลยฮะ รับซื้อปาล์มน้ำมันพื้นที่อำเภอเทพาพรุกงนะครับ ก็หมู่สองพรุกงนี่เองครับ นี่ออฟฟิศเรียบพร้อมแล้ว นี่แหละครับ บริษัทเศรษฐสิรินะครับ ก็มีรถเทรลเลอร์ของอีซูซุอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวสั่งรถพ่วงมาอีกหนึ่งพ่วง นี่แหละฮะขออนุญาตเดินบนตาช่างเลยนะครับ นี่แหละฮะตาช่างน่าจะเปิดเร็วๆนี้นะครับ ก็ฝากพี่น้องชาวอำเภอเทพา และก็อำเภอใกล้เคียงด้วยว่าปลูกปาล์มแล้ว ตัดปาล์มแล้วนะครับ มาส่งที่นี่พื้นที่หมู่สองพลุกงอำเภอเทพาจังหวัดสงขลานะครับ ก็ส่วนใหญ่สังเกตได้นะครับ ที่นี่จะเป็นสวนยางพารานะครับ นี่แหละสวนยางพาราประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ที่ผมสังเกตข้างถนนนี่ก็ถ้าเป็นพื้นที่ยางที่โค่นใหม่เนี่ยเขาจะเริ่มปลูกปาล์มแล้วนะครับ ก็น่าจะอายุประมาณเริ่มปีสองปีนะครับ ช่วงนี้พันธุ์ปาล์มหายากหน่อยก็อาจจะมีความคิดนะครับ ถึงแม้จะราคาปาล์มจะตกณปัจจุบันนี้นะครับ แต่ว่าอย่าลืมว่าราคายางก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับ แต่การบริหารจัดการของปาล์มใช้คนน้อยกว่านะครับ ก็ขอฝากด้วยทีมงานท่านใด เกษตรกรท่านใดนะครับมีสวน อยู่เยอะมีที่ดินเยอะ นะครับก็ควรจะปลูกทั้งสองอย่างไม่ว่าจะเป็นปาล์ม และก็ยางนะครับจะได้มีรายได้ที่ สม่ำเสมอแน่นอนนะครับหลายท่านก็มีสวน ทุเรียนด้วยนะครับผมสังเกตก็ได้สังเกตก็ด้านหลังจะมี ทุเรียนนะครับก็นั่นแหละ ทีมงานท่านใดสนใจรถตักของ XCMG อย่าลืมโทรมาหาผมนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับนี่เลยฮะ วันนี้ผมมากับพี่เชษฐ์ครับ ก็รถมาตั้งแต่เมื่อวานครับมารออยู่ที่ สงขลานะครับก็ คันนี้ LW หนึ่งแปดหก FV นะครับ ใช้สำหรับตัก สินค้าทางการเกษตรนะครับก็ที่นี่ก็เหมาะสมเลยก็ก็คือปาล์มนะครับนี่แหละ ก็มีลานปาล์มนะครับแล้วก็ มีพื้นที่ ก็วางแผนอย่างดีครับตัวนี้ธุรกิจใหญ่โตเลยก็ขอบคุณนะครับเสี่ยนัท เศรษฐศิริ ที่เลือกรถตักของ XCMG นะครับก็รถคันนี้ตัดสินใจมาสองเดือนแล้วครับ จองไว้ ตั้งแต่เดือนประมาณสิงหาครับ สิงหากันยานะครับแล้วก็มารับเดือนตุลา ก็ซื้อสดครับคันนี้ ราคาอยู่ที่ เก้าแสน บาทนะครับถ้าท่านซื้อสดนะครับ แล้วก็ถ้าซื้อผ่อนก็อยู่ที่ เก้าจุดสอง แสนนะครับ ก็รถคันนี้อาจท่านใดสนใจก็ดาวขั้นต่ำได้ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท สองแสนห้าหมื่น บาทหรือจะดาวเท่าไหร่ก็ได้นะครับหรือจะเลือกดาวแบบไม่มี ดอกเบี้ยก็ได้ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับก็ทีมงานท่านใดสนใจโทรมาหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับแล้วก็ วันนี้ผมมีส่งสองคันนะครับ เดือนสิบ เดือนที่ผ่านมานี่เงียบหน่อยนะครับเดือนนี้ตอนนี้ขึ้นเดือนสิบเอ็ดแล้วก็เลิกงามยามดีครับ ภาคใต้เขาถือฤกษ์ครับเดือนห้าเดือนสิบไม่ออกรถนะครับ ตอนนี้เดือนสิบเอ็ดแล้วเลิกงามยามดีงานแต่งขึ้นบ้านใหม่ เปิดธุรกิจใหม่เยอะแยะมากมายนะครับก็ตอนนี้เริ่มเปิด โอเพนแล้วนะครับหน้ากากหรือแมสไม่จำเป็นต้องใส่แล้วนะครับยกเว้น เข้าไปที่ชุมชนนะครับเราก็ดูแลตัวเองนะครับก็ คิดว่าณปัจจุบันนี้ ธุรกิจต่างๆก็เริ่มเดินได้แล้ว ก็ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ใช้ชีวิตปกติได้ ผมก็ไปไหนได้สะดวกนะครับจากที่เข้าจังหวัดไหนต้องมี ใบเซ็นฉีดวัคซีนปัจจุบันนี้ไม่ต้องแล้วนะครับ แมสก็เข้า ยกเว้นไปในพื้นที่ ที่แออัดหรือในห้างก็ควรจะใส่แมสเหมือนเดิมนะครับนี่แหละฮะได้เลิกลงแล้วครับ เลิกงามยามดีแล้วนะครับก็นี่แหละ ก็ขอบคุณเสี่ยนัทนะครับ ก็ฝากทีมงาน และเกษตรกรพื้นที่อำเภอเทพานะครับผู้กง หมู่สองนะครับจังหวัดสงขลาด้วย ปลูกปาล์มแล้ว หลายท่านไม่รู้จะขายที่ไหนนะครับที่นี่เสี่ยนัทเปิดลานปาล์มแล้วครับนี่เลยฮะ ลานปาล์มเสร็จแล้วนะครับเปิดน่าจะวันที่สิบนี้นะครับไม่เกินวันที่สิบนี้เดือนนี้ซื้อแน่นอนครับรับซื้อแน่นอนก็มาติดต่อได้นะครับ ท่าน ปลูกสวนยางนะครับทำสวน เอาน้ำยางมาขายที่นี่นะครับ ทำสวนปาล์มเอาผลปาล์มมาขายที่นี่แต่ก็ขอพิเศษหน่อยนะครับช่วงนี้ ขอให้สุกแดง ก่อนแล้วก็แทงมานะครับเพราะว่า ปัญหาก็คือโรงงานจะคัดที่สุกนะครับ ก็เหมือนเราปลูกมะละกอครับ ปลูกมะละกอขายเนี่ยถ้าไม่สุก โรงงานก็ไม่รับนะครับก็ฝากทุกท่านชาวสวนทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็ เพียงแต่ว่าหลายท่านหลายสวนบอกว่ารอให้สุกโดนขโมยหมดนะครับก็อาจจะต้องหาวิธีแก้ ทำรั้ว หรือมีคนเฝ้าเป็นพิเศษนะครับก็ฝากด้วยแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยกันด้วยนะครับ ก็ หากหลายท่านมองหารถตักอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ ก็ติดต่อผมมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับแล้วก็ ไม่ว่าท่านจะต้องทำธุรกิจไหน นะครับไม่ใช่ธุรกิจการเกษตรอย่างเดียวรถตักของเราก็คือ มี ธุรกิจที่เกี่ยวกับ งานตักดินหินทรายด้วยนะครับวันนี้ผมส่งสองคันนะครับวันนี้ ตอนนี้ผมอยู่อำเภอเทพา จังหวัดสงขลานะครับเดี๋ยว สิบโมงครึ่ง ผมต้องรีบเดินทางไป อำเภอ พื้นที่อำเภอตำบลนากาหยาดอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงนะครับไปส่งรถตักของ XCMG รุ่นซีรีส์เก้า ให้ มิกมอสนะครับ เป็นแผ่นปูนนะครับก็ เป็นญาติพี่น้องกันนะครับอยู่ไม่ไกลกันนะครับต้นตระกูลผมก็ นามสกุลเดียวกันก็มีนะครับก็ ขอบคุณลูกค้าทั้งสองท่านนะครับที่เลือกรถตักของ XCMG และมีผมเจน XCMG เป็นผู้ดูแลและก็จำหน่ายนะครับ ก็ มั่นใจได้เลยว่าท่านเลือกรถตักของ XCMG แล้วนะครับ เรามีรถคุณภาพดีส่งมอบให้ท่าน และมีรถ พร้อมส่งมอบเลย นะครับแค่ท่านเตรียมเอกสารไม่เยอะนะครับ แล้วก็ติดต่อผมมาผมจะเข้าไปเซ็น เอกสารแล้วก็ทำไฟแนนซ์ให้นะครับเก็บเอกสาร หลังจากนั้นไฟแนนซ์ผ่านไม่เกินสามวันรถมาถึงหน้างานท่านแน่นอนนะครับ ก็ทีมงานท่านใดสนใจก็โทรมาเดียวเบอร์เดียว ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับ อีกหนึ่งคันจะเป็น เดี๋ยวไปส่งที่พัทลุงก็ เอ็กซ์ ซี เก้าสามแปด นะครับเป็นซีรีส์เก้า เป็นรถ ใช้ตักดินหินทรายสำหรับโรงโม่หิน โรง แผ่นปูนแล้วก็ ยางมะตอยนะครับก็บิ๊กมอสนี่มีธุรกิจ เกี่ยวกับแผ่นปูนสองแผ่นนะครับแล้วก็จะเปิดใหม่เป็น แอดวานนะครับยางมะตอยนะครับก็ ใช้รถตักซีรีส์เก้าของเรารุ่น สอง คิว นะครับก็เดี๋ยวประมาณ สิบโมงครึ่งผมต้องรีบเดินทางนะครับเสร็จจากนี้ตอนนี้ เจ็ดโมงสี่สิบเก้านาทีฤกษ์งามยามดีนะครับก็ลงแตะพื้นเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวสอนฝึกขับรถเรียบร้อยก็ หลายท่าน มองหาหรือสนใจรถตักอยู่ก็ โทรมาหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับก็ นี่ครับให้ดูภาพรวมนะครับ ตรงนี้จะเป็นบ่อน้ำยางใหม่นะครับ ชาวสวนพื้นที่อำเภอเทพา มาขายน้ำยางที่นี่นะครับแล้วก็ ชาวสวนปาล์ม พื้นที่อำเภอเทพาเหมือนกันนะครับ มาขายปาล์มที่นี่นะครับรถตักพร้อมธุรกิจพร้อมนะครับก็ เป็นเถ้าแก่ที่เป็นกันเองนะครับก็บ้านอยู่ที่นี่เลยนะครับ ก็ ฝากทุกท่าน ลานเศรษฐิรินะครับลานปาล์มเปิดใหม่เร็วๆนี้ ที่ หมู่สอง พรุกง อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาไว้ในอ้อมใจท่านด้วยและก็ หลายท่านมาส่ง น้ำยางที่นี่อยู่แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับยังส่งเหมือนเดิมนะครับเพิ่มธุรกิจใหม่ก็คือลานปาล์มนะครับปลูกปาล์มแล้วไม่รู้จะขายที่ไหน ที่ไหนมาขายที่นี่นะครับแต่ถ้าท่าน มองหาเครื่องจักรที่ใช้ในธุรกิจอยู่ อย่าลืม ตัดสินใจรถตักของ XCMG ที่จำหน่ายโดยเจน XCMG OCR Thailand เป็นผู้ดูแลนะครับผมสังกัดบริษัท โอ ซี อาร์ Company นะครับ ก็ถ้าภาคใต้ศูนย์ใหญ่อยู่ที่ ติดคลองรอหนึ่ง หาดใหญ่สงขลานะครับถ้า เป็นกรุงเทพเราไม่มีนะครับกรุงเทพก็จะอยู่เราอยู่บางละมุงชลบุรีนะครับ ก็เครื่องจักรขึ้นจากท่าเรือก็ มาอยู่ที่บางละมุงชลบุรีนะครับก็ผมจะทำ คลิปให้อยู่ประจำนะครับติด ทางด่วนบางละมุงชลบุรีนะครับทีมงานท่านใดสนใจจะชมรถ โทรมาหาผมก่อนที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับคลิปนี้ก็ปล่อยยาวหน่อยนะครับก็โฆษณาให้ เศรษฐศิริด้วยทั้ง จุดรับซื้อน้ำยางนะครับจุดใหญ่นะครับจุดเล็กนะครับแล้วก็ พื้นที่รับซื้อปาล์มใหม่นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้าไปติดตามรับชมขอบคุณมากครับผม ขอบคุณเถ้าแก่นะครับเสี่ยนัดอยู่นี่ครับ ก็ นำเหนียวไก่มาเลี้ยงเลยนะครับน้ำเรียบร้อยพร้อมเลยขอบคุณมากครับผมขอบคุณเป็นพิเศษแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบคลิปกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ เลือกรถตักครั้งใดอย่าลืม เลือกรถตักของ XCMG เพราะเรามีดีที่การบริการหลังการขายและก็อะไหล่ที่พร้อมสับนะครับที่สำคัญคือเราทำธุรกิจ มา ประมาณ สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับนำเข้ารถตักของ XCMG นะครับแต่เราไม่ได้มีแค่รถตักอย่างเดียวนะครับเรามีโฟล์คลิฟต์รถเครน คือถ้าเป็นโลโก้ XCMG ไม่ว่าตัวไหนเราก็นำเข้ามาได้หมดนะครับติดต่อผมมาเบอร์เดียวที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทย ขอบคุณมากครับผม